สวัสดีค่ะ วันนี้จะถามเรื่องการออกใบกำกับภาษีไม่ถูกต้องค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัททำสัญญาว่าจ้างบริษัท A ก่อสร้างอาคารสำนักงานของบริษัทค่ะ
ครับ
บริษัทตกลงชำระค่าก่อสร้างเป็นรายงวดตามอัตราความคืบหน้าของงาน และบริษัทจะหักเงินประกันผลงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างที่บริษัท A เรียกเก็บในแต่ละงวดค่ะ
ครับ
บริษัท A ออกใบ invoice เรียกเก็บค่าก่อสร้างตามสัญญาในแต่ละงวดจากบริษัท สมมุตินะคะ ค่างวดการก่อสร้างที่ต้องชำระตามอัตราความคืบหน้าของผลสำเร็จของงานนะคะ เป็นเงิน สิบ ล้านบาท หักเงินประกันผลงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่างวดก่อสร้างเป็นเงิน หนึ่ง ล้านบาท คงเหลือ เก้า ล้านบาท และบริษัท A เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หกแสนสามหมื่น บาท
ครับ แล้วในส่วนของบริษัทล่ะครับ
บริษัทก็หน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ของเงิน เก้า ล้าน เป็นเงิน สองแสนเจ็ดหมื่น บาท เบ็ดเสร็จบริษัทจะต้องจ่ายเงินให้กับบริษัท A เก้าล้านสามแสนหกหมื่น บาท
อืม ทราบไหมครับว่ามันไม่ถูกต้อง
ค่ะ เพิ่งทราบว่ามันไม่ถูกต้อง ที่ถูกต้องจะต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากค่างวดก่อสร้างที่ต้องชำระตามอัตราความคืบหน้าของผลงาน
ครับ ถูกต้องเลยครับ บริษัท A ต้องเอาเงินประกันผลงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกหัก เอามาเป็นฐานในการเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย เพราะถือว่าเงินประกันผลงานที่ถูกหักในแต่ละงวด เป็นส่วนหนึ่งของค่าจ้างก่อสร้าง
ค่ะ ซึ่งในส่วนของบริษัทก็รีบดำเนินแก้ไขหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินประกันผลงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทนำส่งหักหน้าที่จ่ายขาดไป พร้อมจ่ายเงินเพิ่ม
ถูกต้องเลยครับ
แต่บริษัทกับบริษัท A ยังหาข้อยุติในการแก้ไขใบกำกับภาษีไม่ได้ค่ะ
ยังไงครับ
คือบริษัทคิดว่าควรจะยกเลิกใบกำกับภาษีฉบับเดิม บริษัท A ออกใบกำกับภาษีฉบับใหม่ที่ถูกต้องให้กับบริษัท ส่วนบริษัท A ต้องการออกใบเพิ่มหนี้ ก็เลยไม่ทราบว่าที่ถูกต้องควรทำอย่างไร อยากได้คำแนะนำค่ะ
ที่ถูกต้องคือต้องยกเลิกใบกำกับภาษีฉบับเดิม และออกใบกำกับภาษีฉบับใหม่ครับ เพราะจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มที่เรียกเก็บไม่ถูกต้อง ซึ่งถือเป็นสาระสำคัญในการออกใบกำกับภาษี
ชโย บริษัทคิดถูก
ส่วนที่ออกใบเพิ่มหนี้ไม่ได้ เพราะบริษัท A ไม่ได้คำนวณค่าบริการผิดพลาดต่ำกว่าที่เป็นจริง แต่เป็นการไม่รู้ว่าเงินประกันผลงานที่ถูกหักในแต่ละงวดนั้น เป็นส่วนหนึ่งของค่าจ้างก่อสร้าง ทำให้คิดภาษีมูลค่าเพิ่ม มันจึงไม่ใช่สาเหตุที่จะออกใบเพิ่มหนี้ได้
ค่ะ
เข้าใจว่าที่บริษัท A เขาต้องการออกใบเพิ่มหนี้ เพราะเขาสามารถออกใบเพิ่มหนี้ในวันที่ที่ตรวจพบว่ามันคำนวณค่าบริการผิดพลาดต่ำกว่าที่เป็นจริง ซึ่งเขาไม่ต้องรับผิดเสียเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม
อ๋อค่ะ แล้วการยกเลิกใบกำกับภาษีฉบับเดิมและออกใบกำกับภาษีฉบับใหม่ บริษัทจะแจ้งให้บริษัท A ทำอย่างไรบ้างคะ
อย่างนี้นะครับ หนึ่ง บริษัท A ต้องเรียกคืนใบกำกับภาษีฉบับเดิมจากบริษัทตัวต้นฉบับครับ และนำมาประทับตาว่ายกเลิกหรือขีดฆ่า แล้วเก็บรวบรวมไว้กับสำเนาใบกำกับภาษีฉบับเดิม สอง บริษัท A ออกใบกำกับภาษีฉบับใหม่ ซึ่งเป็นเลขที่ใหม่ เลขลำดับใหม่ แต่ลงวันที่เป็นวันเดียวกับใบกำกับภาษีฉบับเดิม และ สาม บริษัท A ต้องหมายเหตุไว้ในใบกำกับภาษีฉบับใหม่ ว่าเป็นการยกเลิกและออกใบกำกับภาษีฉบับใหม่ แทนฉบับเดิม เลขที่ เลขที่ และหมายเหตุการยกเลิกใบกำกับภาษี ไว้ในรายงานภาษีขายของเดือนภาษีที่จัดทำใบกำกับภาษีฉบับใหม่ด้วย ในส่วนของบริษัทก็ถ่ายเอกสารใบกำกับภาษีฉบับเดิม ฉบับที่ยกเลิก เก็บไว้เป็นหลักฐานในเดือนที่ปรับปรุงแบบก็ได้
แล้วบริษัทต้องปรับปรุงแบบอย่างไรดีคะ
คือบริษัทจะได้รับใบกำกับภาษีฉบับใหม่จากบริษัท A เลขที่ใหม่ แต่วันเดือนปีตามใบกำกับภาษีฉบับเดิม ฉะนั้นบริษัทต้องปรับปรุงแบบของเดือนนั้น ไม่ใช่นำภาษีซื้อนี้มาเครดิตใช้ในเดือนปัจจุบัน ตามตัวอย่างค่างวดก่อสร้างที่ต้องชำระ สิบ ล้านบาท หักเงินประกันผลงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดก่อสร้าง หนึ่ง ล้าน และบริษัท A ต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากค่างวดก่อสร้าง สิบ ล้าน เป็นเงิน เจ็ดแสน บาท สมมุติเป็นของเดือนมีนาคมปี หกสาม บริษัทก็ยื่นแบบภพสามสิบ ปรับปรุงเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่ง ถ้าบริษัทไม่เคยยื่นแบบภพสามสิบ เพิ่มเติมของเดือนมีนาคมปี หกสาม เพื่อแก้ไขจำนวนภาษีซื้อที่ขาดไปให้ถูกต้อง มีผลให้บริษัทมีภาษีซื้อเพิ่มขึ้น โดยบริษัทต้องขอคืนภาษีซื้อดังกล่าวภายใน สาม ปีครับ
ขอบคุณมากค่ะ